แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
ตุ่นเป็นคนชอบทำทาน
ทำทานอืม
ค่ะ การทำทานกับนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ มีผลต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
มีผลมากเลยนะครับ
ค่ะ
มีผลอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ คนเราเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องของการสละ
ค่ะ
สละทั้ง กายสละทั้งใจ สละทั้งกายทางกายภาพเนี่ยง่าย เราจะให้ใครก็ได้เราจะบริจาคอะไรก็ได้เงินบาทหนึ่งกับเงินล้านหนึ่งมีค่าเท่ากันอยู่ที่ใจเสมอ
ค่ะ
แต่การสละใจคือการละ ยาก ละความอยากได้อยากมีอยากเป็นละซึ่งกิเลสตัณหาราคะต่างๆอันนี้ยากพระพุทธเจ้าสละได้นะละได้ทุกอย่าง ในเรื่องของกายภาพ
ค่ะ
นะแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องบำเพ็ญและปฏิบัติและเพียรทำคือ ให้กิเลสนั้นมันดับแห้งเหือดสนิทออกไป
ค่ะ
นี่คือการสละที่ยากที่สุดของมนุษย์สมมุติว่าเรานั่งสมาธิอยู่
ค่ะ
เรากำลังทำกรรมฐานอยู่
ค่ะ
เจริญวิปัสสนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันดับจริงเปล่าใจเรายังอยากได้อยากมีอยากเป็นใจเราเข้าใจโลกไหม
อืม
ใจเราแบ่งแยกโลกุตระกับสมมุติธรรมไหม นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ยากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการให้ทาน ใครก็ให้ได้การให้ทานทรัพย์เป็นทานวิทยาธรรมเป็นทานแรงกายเป็นทานอภัยทานทุกอย่างสามารถให้เป็นทานได้หมดใครก็สามารถทำได้ แต่การให้ทานยังไม่สู้ การทำศีลให้เป็นปกติการรักษาศีลเพราะอะไรรู้ไหมคนเรามีความเป็นปกติทั้งหมดห้าอย่าง
ค่ะ
นะครับเมตตาธรรม จริยธรรม มโนธรรมสัตยธรรมปัญญาธรรมนั่นคือศีลห้า
ค่ะ
ศีลคือความเป็นปกติของมนุษย์แต่มนุษย์อะเกิดกายมาเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนปีแล้วสิ่งเหล่านี้มัน มันไม่มี ถ้ากลับสู่ภาวะเดิมได้นั่นคือ พุทธะ ความสว่างความรู้ตื่นความรู้แจ้งความเป็นปกติ
ค่ะ
ธรรมะสภาวะปกติ ซึ่งก็ยากเหมือนกัน
ค่ะ
เขาบอกว่ามีอายุยืนเท่าร้อยปีนะอันนี้คำสอนหลวงปู่ดูลเลยนะ
ค่ะ
หลวงปู่ดูลท่านกล่าวไว้เลยนะ
ค่ะ
มีอายุยืนร้อยปีไม่สู้คนรักษาศีลหนึ่งวัน
สาธุ
จริงๆนะ
ค่ะ
นี่แหละคืออานุภาพของความเป็นปกติจริงๆถามว่า
ค่ะ
ให้เราถือศีลหนึ่งวันทั้งใจทั้งกายนะ
ค่ะ
ทั้งรูปธรรมนามธรรมยากไหมยากจิตเรามันวอกแวกไป
ค่ะ ยากยากค่ะอาจารย์ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วทำทานไม่สู้รักษาศีล
ค่ะ
รักษาศีลยังไม่สู้การภาวนา
ค่ะ
การภาวนามีหลายระดับ
ค่ะ
การภาวนาคือการยกระดับจิต คือการเรียกสติกลับคืนมา ถ้าเรามีสติศีลเราก็บริบูรณ์แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่มีสติสติหมายถึงตัวรู้
ค่ะ
การทำสมาธิหมายถึงความตั้งมั่น
ค่ะ
เมื่อมีสมาธิตั้งมั่นเสร็จปุ๊บสติก็จึงตามมาจึงเกิดปัญญาตามมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วบุญที่มีอำนาจสูงที่สุดนั่นก็คือบุญจากการภาวนาเรียกว่าภาวนาใหม่
สาธุ ค่ะ
ไม่ต้องดูอะไรไม่ต้องดูอื่นไกลดับที่จิต
ค่ะ ค่ะ
ดับบุญดับบาปดับความดีดับความเลวเข้าสู่สภาวะของธรรม
ค่ะ
กิเลสก็ไม่มี จำเป็นต้องสร้างไม่ก็ไม่ต้องจำเป็น ความเป็นปกติเป็นอัตเป็นไปโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามอย่างก็ต้องคู่กันไป
ค่ะ
ทำทานให้เกิดปัญญา
ค่ะ
ทำศีลให้เป็นปกติ ทำจิตให้บริสุทธิ์ในการวิปัสสนาญาณ
ค่ะ
นะครับ นี่แหละคือบุญกุศลที่สูงสุด
ค่ะ
นะครับ